อะไร
อะไรนะ
วันนี้เรามาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
งานนี้
พูดถึงงานวันนี้หน่อย
พูดถึงงานวันนี้หน่อยฮะ Enjoy Award
มัน
ครับผมตื่นเต้นมาก
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากคือเขาจัดงานอลังการมากเลยครับผมแล้วก็จริงๆสนุกครับผมสนุกที่ได้เห็นทุกคน เราก็ได้เจอเพื่อนๆในวงการครับผม มีอะไร
ครับผม
วันนี้มาร่วมงาน
อ๋อ เป็นครั้งแรกครับ ก็ ตกใจมากคนเยอะมาก ใช่ฮะ แล้วก็เจอแบบ ศิลปินหลาย ๆ คนที่แบบ บางทีเราก็ไม่เคยเจอเขาเนาะใช่ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่แบบได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ได้เจอแบบเพื่อนเก่า ๆ ที่ไม่ได้เจอนานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่เชิญพวกเรา4 Minutes มาครับ
เป็นน้องใหม่อ่ะเนาะเพิ่งมาครั้งแรก
ใช่เพิ่งเข้าวงการ
ในฐานะแบบว่าเรามาหลายครั้ง
แนะนำ
ผมก็ยังไม่
น้องใหม่น้องใหม่ <laughs>
ครับผมก็ เลยอะซึมซับบรรยากาศที่ มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วแหละ
มาถามถึงซีรีส์เราว่า
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับ EP เมื่อวานเรามีอะไรจะบอกกับคนดูไหม เพราะว่าจะตายกันทั้งเรื่องแล้ว
มันจะตายกันหมดแล้วหรือเปล่า
คือยังไงบ้าง
ไหน
อ่ะเป็นไงพูดมาก่อน
ไว้
อ่ะ
อ่ะ
พูดมา
ตกลงจะรักหรือว่าตกลงจะยังไง
อยู่ที่เขาว่าจะเลือกใคร
เออ
ของหลวงหรือว่า
โอ้ แล้วเราจะเลือกใครวะ
ก็ต้องรอดูครับ EP 8ก็จะรู้แล้ว ไม่งั้นพี่ถามกัน feedback EP เมื่อวานเป็นยังไงบ้างหลายคนงงว่าทุกคนมีปมอยู่แล้วว่าจะตายกันทั้งเรื่องแล้ว
เออเรื่องมันจะไปยังไงต่อ
เรื่องจะไปยังไงต่อ
พี่พูดผิด
ใคร
<laughs>
ใครสามารถ
สามารถเล่าได้
บาสเล่าได้
บาสมา
บาส โอ้โหผมเวลายืนเงียบ
ไม่เป็นไรค่ะงงอยู่แล้ว
อะไรนะครับถามคำถามว่าอะไรผมไม่ได้ยินเลยครับ
เรื่องมันจะไปยังไงต่อ
มันจะตายกันหมดทั้งเรื่องแล้วมันจะไปแบบ
จาก EP ที่แล้ว
รบกวนนักข่าวพูดเสียงดังหน่อยครับ
กระแสจาก EP
อ๋อ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริง ๆ ดีใจพวกเราดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็ติดตาม แต่ก็ต้องรอติดตามต่อไปว่ามันจะจบยังไง เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผม spoil ไปเยอะแล้ว
ครับผม
อ๋อโดนไปเยอะแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อย่างหลายคนรู้สึกว่าดูแต่ละ EP ยังงงๆอยู่เรามีการจะแนะนำให้ดู
เออ
ผมก็งงอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ก็ต้องดูซ้ำไง
ดูซ้ำใช่
คือแกนหลักของเราคืออยากให้ทุกคนดูซ้ำแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าแต่ละซีนเนี่ยมันก็จะ hint ต่างๆไว้ เราก็ต้องไปตามดูว่ามันคืออะไร
เพราะ4 นาทีของแต่ละคนมันก็แบบว่า
เท่ากัน
แตกต่างกันออกไป เอ๊ะ
ไปว่าอยากพูดอะไร
ไบเบิ้ลยิ้มอะไร
อย่าง EP อธิบาย4
เออ
นาทีเป็นยังไง
ใครบอกว่ามี4 นาทีของแต่ละคนเลย
โอ้
ใครบอกว่ามี4 นาทีของแต่ละคนเลย
ค่ะ เป็น4 นาทีของแต่ละคนเนาะ
ไม่ใครบอก
อ้าวมันแย่งกันเหรอ
ไปจากเมื่อวานที่มันเป็น จบ
เนี่ย
มันจะไม่ happy ending หรือเปล่า
เพราะว่ามันจะเคลียร์มากแค่ดู EP ต่อไป เดียวรออีกแป๊บนึงก็
อ่า
ได้ดูแล้วผม
เราละเจด
ครับผม
อยากบอกอะไรไหม
อะไรนะฮะ
อยากบอกอะไรไหม
เราโดนด่ามาหลาย EP แล้วมีอะไรจะพูดไหม
เออ
คือ จริงๆหลายๆคนก็ ที่บอกว่าดูไม่รู้เรื่องผมอยากให้ คือมันแบบ มันเว้นอาทิตย์หนึ่งมันนานไปไงบางทีคนมันลืม EP ที่แล้วก็ไปดูได้ในแอปวิวนะฮะใช่สามารถย้อนดูได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะจบแล้วแล้วก็เรื่องราวทุกอย่างจะค่อนข้างจะคลี่คลายจนหลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้วแหละแล้วก็ เรามีเหตุผลทุกตัวละครมีเหตุผลหมดก็อยากจะให้เข้าใจกันด้วยฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเราโดนด่าเยอะมากเลยนะใน X เนี่ยเข้าไปอ่านบ้างไหมคะ
อ๋อเขาก็แบบเขารักของเขาไงแฟนๆเขารักของเขาแล้วก็เราก็เข้าใจตัวละครเขาก็
อ๋อ
ทำไปเพราะว่าอาจจะเป็น background ชีวิตเขาแบบ เข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็เลยทำแบบนั้นไปแต่ว่าจริงๆเขาก็รักกันนั่นแหละ
เกมก็สวยแล้วเราสวยกว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
เรามาสองคนเลย
เรา อันนึงเราก็ชม ไอ EP นี้ก็ชม EP นี้ EP หน้าก็ด่าเรารู้สึกยังไงบ้างกับเรา
ก็ อย่างที่พี่เจพี่เบิ้ลบอกคือตัวละครมันมีความหมายในการทำใช่ก็อยากให้ ลองคิดดูดีๆว่าเขาทำไปเพราะอะไร
เป็นไงบ้างสงสาร เรื่องสะท้อนจาก
ไม่สนเลย
เหรอ
เหรอ
พอมี
ไม่ชอบไหมอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เวลาโดนด่าเนี่ย
ก็ดีครับรู้สึกว่าถ้าเขาด่าเราแสดงว่าเขาอิน
เพราะเราทำถึง
ได้
นอกจากเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นแล้ว ซีน love scene มันแบบว่า
อาฉาก NC
NC มันดีมาก
ครับ
หลายคนถามว่ามันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยไหม
แต่ละคนเนี่ยมันแบบเจ็บจริงๆอ่ะคุณบาส
เริ่มจากคุณก่อนฉาก NC สำหรับเรา
อะไรนะครับ
คุณบ้าฉาก NC
อ๋อฉาก NC คือจริงๆมันเป็นไปตามความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นๆนะมันไม่ได้ถูกใส่มาเกินเลยคือต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวมันก็จะเป็นความรักแตกต่างกันไปมันจะออกมาทาง NC ที่ทุกคนเห็น
คุณเจต
ครับผม
เล่นจริงเจ็บจริง
จาก NC เล่นจริงเจ็บจริง
เขาถามว่าทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น
เออ
เพราะเราไม่ได้มาเล่นๆไงพี่
อ่า <laughs>
เขาถึง พอ feedback ออกมาภาพออกมาทำถึงไหมสำหรับเราอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นผมว่ามันเป็นงานศิลปะที่สวยงามแล้วกันถือว่าเป็นการแสดงแบบหนึ่งที่ ก็ เราก็ได้ลองการแสดง ไปไกลกว่าเดิมใช่ครับได้ใช้ skill การแสดงที่เราไม่เคยใช้ได้ใช้อะไรหลายๆอย่างที่แบบ มันเป็นการแสดงที่ น่าจะมีโอกาสน้อยที่จะได้สัมผัสอะไรเงี้ยครับก็
ตอนแรกเราอาจจะกังวลก่อนที่มัน พอฉายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็จะมีกังวลบ้างแหละผมว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันก็เราไม่เคยทำแต่ว่าพอมันฉายออกไปแล้ว แล้วก็ทุกอย่างมันออกมาสวยงาม เราก็รู้สึกว่าเออมันดีครับ
ไบเบิ้ลให้คะแนนเขากี่คะแนนดีคะ ให้คะแนนคุณจบให้10เลยเหรอเพราะอะไร
ครับผม เพราะว่าการเป็นนักแสดงเขาแบบว่าเขาทุ่มเทมากเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่านแบบว่าผ่านจุดๆนั้นไปเขาก็เต็มที่กับมันแล้วก็แบบมัน ทำให้บอกว่า there is no hesitation คือแบบไม่มีการลังเลหลังจากที่เขาผ่านจุดนั้นไปครับแล้วมันออกมาดีมากครับผม
บ้านนี้มั้ง บ้านนี้ก็ดูบ้างบ้านนี้ก็ดูเหมือนกัน
ก็กังวลกันบ้าง ก็ดีครับรู้สึกว่าเอาจริงมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมเพราะว่าผมก็ยังเด็กมากแล้วก็มองว่าผมก็ผ่านตรงนี้ไปแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
เล่นกับพี่สุด โอ้แล้วยังไงบ้างเล่นกับพี่ๆเขารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ไม่อะไรครับก็หมายถึงทั้งพี่บาสทั้งพี่เจก็เขาก็ มีการศึกษาตัวละครของเขามาแล้วก็ซึ่งทำให้เราเห็นภาพพอเราเห็นภาพเราก็จะเชื่อ
ไม่อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่เลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องความเป็นไปของตัวละครซึ่งเราเป็นเรื่องที่ make sense มากสำหรับตัวละครตัวนี้ใช่
โอเค
ก็ รู้เป็นคน ครับผม ก็ถ้า ได้แบบได้ลองเปิดใจ ก็ชอบ
ว่าบทที่เราได้รับกับตัวจริงที่เราเห็นเนี่ยมันต่างกันมาก
ใช่ครับ ตัว character ก็คือแบบเยอะแต่ว่าผมไม่ค่อยเข้าใจ ว่ามันเป็นยังไงเลยต้องแบบเยอะ
ฉากของเราค่อนข้างจะ เราจะมีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะที่เขาแบบอาจจะเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ก็ จินตนาการกันไปครับ
จินตนาการแบบ เดี๋ยวเราจะมีรอบพิเศษด้วย
ขายบัตรหมดแล้วด้วยของเรา
เป็น EP สุดท้าย Final EP ครับ ใช่ครับ ก็ ดูพร้อมกันที่สยามภาวลัย ครับผมขายบัตรหมดแล้ว ใช่บัตรหมดแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่ อยากจะมาร่วมดู EP สุดท้ายด้วยกันกับพวกเราครับผมก็ รับรองว่า EP สุดท้าย สนุกแน่นอน แล้วก็เคลียร์ทุกความสงสัยแน่นอน ครับ
มองกล้องกลางก่อนทุกคน
กล้องนี้พี่
แล้วเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ไหม มองกล้องกลางมากงานได้ยังงานกลาง
โอ้ โทษโทษโทษครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ครับผม
โอ้ยแรง
ครับ